สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมี Honda Civic FE หนึ่งจุดห้า อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่นะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อย แนะนำเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ พี่ๆจะได้เป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ได้เป็นโลโก้ Honda สวยๆแบบนี้เลย คันนี้จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน สองขอไข่นอหนู สามศูนย์เจ็ดหก กรุงเทพมหานครค่ะ สีเทาดำนะคะ สวยๆเลย ภายในก็จะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอัลลอยทูโทนขอบ สิบหก ค่ะ คันนี้จะได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ กระจกบานหน้าเดิมแท้นะคะ จากโรงงานเลยค่ะ กระจกหน้าเดิมแท้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ มือจับประตูได้เป็นคีเลสค่ะ กระจกด้านข้าง ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ เดิมแท้จากโรงงานค่ะ แผงประตูสีดำสวยๆแบบนี้เลยตัดกับสีครีมนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ การันตีเลย ไม่มีถูกไขไม่มีขยับแน่นอนค่ะ ภายในสีดำคุมโทนนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ในส่วนของเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือมันจะนุ่มเนาะ มันจะไม่อมความร้อนนะคะ หรือถ้าพี่ๆไม่ชอบก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมไม่มีถูกไขเลยค่ะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ กระจกหลังนะคะ เดิมแท้โรงงานเลยค่ะ ไมล์แปดหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลัง เบาะผ้าสีเบจสวยๆเลยค่ะ เบาะผ้าสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมที่วางแขนแล้วเรียบร้อยค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ สวยๆเลย ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย สวยๆเดิมๆเลยค่ะ โครงสร้างตัวรถนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของกระจกหลังมาพร้อมไล่ฝ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ เสาอากาศแบบคีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่ดวงที่สาม ทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบเลยค่ะ ติดอยู่ชัดเจนเลย มาพร้อมกล้องถอย ติดตั้งจากโรงงานค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูโครงสร้างนะคะ ด้านในมาพร้อมกับยางอะไหล่ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบเลยค่ะ รอยซีล ทางมะพร้าวสีเปลือกไข่สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆ การันตีโครงสร้างได้เลยนะคะ รอยเชื่อมต่างๆ เม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ เห็นอยู่ชัดเจนนะ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย ในส่วนของไฟนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ รอยซีลมีรอยเล็บจิกติดแบบนี้นะคะพี่ ซีลเดิมสวยๆเลย ไฟซ้ายขวานะคะ เดิมโรงงานค่ะ หัวน็อตนะคะ ก็เดิมเช่นกันค่ะ รอยเชื่อมต่างๆนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ คันนี้สวยเดิมเลยนะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้ออกรถได้ทุกอาชีพเลย พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจหรือว่ากำลังมองหารถ Honda Civic นะคะ มือสองไว้ใช้งาน รถปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย หัวน็อตสวยๆเดิมๆเลยค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถมาพร้อม กุญแจคีย์เลสแล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็นกระจกออโต้สองบานนะคะ ปรับพับกระจกไฟฟ้าค่ะ หัวน็อตที่ฝั่งคนขับนะคะ อ่ะเดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูค่ะ เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก กิโลเท่านั้นนะคะ พี่ๆ คันนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆ เงาๆเลย หน้าจอทัชสกรีนค่ะ แอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ สวยๆเลย คันนี้ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่ช้ำเลย มีที่วางของให้ด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ โหมด Eco Car เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ออโต้เบรกโฮค่ะ แล้วก็จะมีช่องเก็บสัมภาระให้นิดหน่อยนะคะ ในส่วนของด้านในเก๊ะก็จะมีเป็นคู่มือรถนะคะ ยังอยู่ครบเลย มีกระจกให้นะคะ ซ้ายขวาเลย มีกระจกให้ซ้ายขวานะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังจะยังไม่ตัดแสงออโต้นะคะ ไฟภายในรถก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เดี๋ยวฟางพาไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างรถนะคะ ด้านหน้า ให้ดูกันชัดๆเลยค่ะพี่ๆ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มเลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ สวยเดิมเลย ค่ะหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา Honda Civic ไว้ใช้งานนะคะ พี่ๆผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ใต้เครื่องสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic เอฟ อี นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทานะคะ สวยๆเลย เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ คัดมาให้แล้วสวยๆนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อย ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลย สำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ